ส่วนสลายตนะเนี่ยก็หมายถึงว่าอายตนะภายนอกกับอายตนะภายในเนี่ยกระทบกันก็ทำให้เกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานภพชาติชรามรณะ ก็เวียนว่ายตายเกิดไปก็จากการที่เรามีทวารหกนี่เอง เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันถ้าเราไม่รู้มันนะ เราก็จะต้องแก่เจ็บและตายไปไม่มีจบเลย เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องรู้เรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ การเข้าไปรู้ความจริงก็จะทำให้อวิชชานั้นลดละลงนะ ก็ทำให้มีปัญญาวิชามากขึ้น เพราะความสัมพันธ์กับวิตกกับเจตนานี่ก็ถ้าทวารหกกับอารมณ์หกกระทบกันทำให้เกิดวิญญาณหกผัสสะเวทนาสัญญา เราจะคิดตามสัญญาโยม สัญญาหกหรือสัญญาสามเนี่ยสัญญาสามก็ได้แก่ถ้าเป็นอกุศลเป็นกามสัญญา เป็นความจำในกามทั้งหลายพยาบาทสัญญาวิหิงสาสัญญาในการเบียดเบียน นี่คือฝ่ายอกุศลนะถ้าฝ่ายกุศลก็เนคขมสัญญา จำในการที่จะออกจากกาม อัพยาปาทสัญญาจำที่จะไม่ผูกโกรธใครเลยมีแต่เมตตา อวิหิงสาสัญญาจำว่าเราจะไม่เบียดเบียนใครมีแต่กรุณา เพราะฉะนั้นถ้าเราจำอย่างไรนะวิตกมันก็จะคิดอย่างนั้น ถ้าเราจำด้วยอกุศลเราวิตกมันก็ตรึกด้วยอกุศล แต่ถ้าเราจำด้วยกุศลเวลาคิดเราก็จะคิดด้วยกุศลนะและถ้าเราคิดกุศลอกุศลก็แล้วแต่ก็จะกลายเป็นกรรมเจตนานั่นเอง ก็จะมีความตั้งใจในการที่จะเสพกามตั้งใจในการที่จะพยาบาทตั้งใจในการที่จะเบียดเบียน แต่ถ้าเรามีการจำด้วยกุศลคิดด้วยกุศล กรรมก็จะเป็นกรรมที่เป็นกุศลก็คือเนคขมมะเนคขมมะมีกี่อย่างรู้ไหมจำได้เปล่า ท่านพระอาจารย์ประโมท
เนคขมะก็มี
กี่อย่าง
มีการทำกรรมฐาน
อ่า
นี่ก็เป็นเนคขมะ
อ่า
การออกบวช
อ่าการออกบวชอะไรอีก สองอย่างแล้ว
อะไรอีกอย่าง
โยมโยมช่วยพระหน่อย
เอ่อ
อะไรอีก
ฌานฌาน
ฌานฌานถูกต้องแล้ว
เนี่ย
อะไรอีก วิปัสสนา เนคขมมะหกอย่างไงเนคขมมะหกอย่างก็คือ เนคขมมะบรรพชาออกบวชนะแล้วก็ปฐมฌาน ออกจากนิวรณ์ห้า แล้วก็วิปัสสนาออกจากวิปลาส
ศาสนา วิปลาส
แล้วก็มรรค
มรรค
นะมรรคออกจากกิเลสโดยเด็ดขาด
ผล
นิพพานออกจากสังขารทั้งหลายโดยเด็ดขาด
อ่า
กุศลกรรมบทออกจากอกุศลกรรมบท หกอย่าง ไล่ตั้งแต่ขั้นต่ำไป ก็คือเนคขมะบรรพชาอันนี้หนึ่งกุศลกรรมบทอันที่สองออกจากอกุศลกรรมบทนะเนคขมะแปลว่าออก นะแล้วก็ฌานออกจากนิวรณ์ห้าวิปัสสนาออกจากวิปลาสสี่ แล้วก็มรรคออกจากกิเลสโดยเด็ดขาดนิพพานออกจากสังขารทั้งปวง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเรื่องเนคขมะนะเวลาทำกรรมเราก็จะเป็นการทำกรรมด้วยเนคขมะถ้าเราคิดไม่พยาบาทใครเลยเราก็จะทำกรรมด้วยเมตตา ถ้าเราคิดไม่เบียดเบียนใครเลยเราก็จะทำกรรมด้วยกรุณา นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าอานุภาพของสัญญาเนี่ย เราจะต้องปรุงแต่งสัญญาให้เป็นกุศล เวลาเราคิดเราก็จะคิดด้วยกุศลนะที่เราคิดกุศลไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้จำด้วยกุศลนั่นเองโดยเฉพาะจำธรรมะยังไม่ได้ ถ้าจำธรรมะไม่ได้เราก็คิดธรรมะไม่ออก พอคิดธรรมะไม่ออกเราจะไปเจริญกุศลอะไรล่ะเราก็ต้องน้อมไปตามอัธยาศัยใช่ไหมหาอะไรบ้างสีเสียงกลิ่นรสนะเพลิดเพลินตื่นขึ้นมาก็ทำอะไรส่วนใหญ่คนเราทุกวันนี้ตื่นมาทำอะไรก่อน
เวทนา
เปิดโทรศัพท์ดูก่อน ใช่ไหมดูก่อนว่าไลน์ใครส่งอะไรมาบ้าง นะเพราะฉะนั้นตื่นมามันต้องมีสติเลยทันที ไปล้างหน้ามาไหว้พระสวดมนต์มาเดินจงกรมพิจารณาธรรมะเจริญกรรมฐาน ตื่นกี่โมงกันโยมนอนกี่โมง นอนกี่โมงตื่นกี่โมงเนี่ย
แล้วแต่มัวแต่
ให้รู้นะโยมว่าการนอนและการตื่นเป็นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาด้วยนะ เพราะฉะนั้นโยมต้องให้ความสำคัญด้วยนะ เพราะว่าเอาเขาจะมีคำกลอนอันหนึ่งบทธรรมนะเขาบอกว่าบรรพชิตนอนสี่เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปด โยมนับเลยโยมนับได้กี่ชั่วโมงเนี่ย ดูสิจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นยาจก
เป็นยาจก
เป็นยาจก นะเพราะว่าถ้านอนน้อยมันจะมีเวลาทำความดีได้มาก แต่ถ้าเกิดใครนอนมากเนี่ยแสดงว่าติดในการนอน ชอบสบายชอบนอน แต่เราก็ต้องรู้กำลังเราด้วยนะว่านอนแค่ไหนแล้วร่างกายมันเป็นไปได้ เพราะว่าการนอนหลับสนิทแม้สี่ชั่วโมงที่พุทธเจ้าแสดงเลยนะพุทธเจ้าบอกพระภิกษุผู้มีความเพียรนอนแค่สี่ชั่วโมงก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดนอนหลับสนิทเนี่ยไอ้โกรทฮอร์โมนเอ่ยนะไอ้ฮอร์โมนดีๆทั้งหลายมันก็จะหลั่งออกมา แต่ถ้าเกิดว่าถึงแม้นอนมากๆนะแต่นอนไม่หลับสนิท มีแต่ความคิดฟุ้งซ่าน ตื่นขึ้นมามันก็เครียด นะไม่ได้ทำให้แข็งแรงนะมันขึ้นอยู่กับนอนหลับสนิทหรือเปล่าจิตใจปลอดโปร่งไหมถ้าจิตใจปลอดโปร่งนอนไม่กี่ชั่วโมงมันก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะนั้นชาคริยานุโยคเกี่ยวกับเรื่องการบำเพ็ญเพียรนอนน้อยปฏิบัติธรรมะมากมันก็ควรจะต้องตื่นมาในการที่จะมาปฏิบัติธรรมะการปฏิบัติธรรมะคืออะไรจับจุดได้หรือยัง การปฏิบัติธรรมะคือ
การปฏิบัติธรรมะก็คือการ กระทำให้แจ้ง ก็สติปัฏฐานสี่นะครับ สติปัฏฐานธรรมะ
มาตื่นมาต้องรู้ตัวว่า
การการปฏิบัติธรรมะคือมีสติสัมปชัญญะในการห้ามบาปแล้วก็ให้กุศลจิตเกิดขึ้น จะเป็นการคิดเรื่องทานก็ได้คิดเรื่องศีลก็ได้คิดเรื่องสมถะก็ได้คิดเรื่องวิปัสสนาก็ได้แต่ต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยนะถ้าไม่มีปัญญาไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรม แม้เราจะไปนั่งไปยืนไปเดินไปนั่งยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่มีปัญญาไม่ใช่การปฏิบัติธรรมะเพราะละกิเลสไม่ได้ ถ้าไม่มีปัญญากิเลสไม่กลัวนะ
ครับ
แต่ถ้ามีปัญญาแค่ให้ทานและมีปัญญารู้ว่าความตระหนี่นี่แหละทำให้ยากจน ทำให้เกิดในอบายภูมิเพราะนั้นเราต้องให้ทานเพื่อละความตระหนี่ อย่างนี้แหละเป็นการละกิเลส นะเป็นการปฏิบัติธรรมะขั้นทานแล้วนะรักษาศีลก็เหมือนกันนะถ้าให้ทานรักษาศีลเพื่อได้ได้อานิสงส์เพื่ออยากได้บุญอันนั้นไม่ใช่เป็นการปฏิบัติธรรมะนะเพราะไม่ได้ละกิเลส นั้นการปฏิบัติธรรมะคือละกิเลสเจริญกุศลด้วยสติสัมปชัญญะ นะอันนี้เป็นคำจำกัดความง่ายๆเลย ไม่ต้องมีตามแบบแต่ว่าผิดไหมโยมอาจารย์ว่าผิดป่ะ ไม่ผิด นะถ้าไปบัตรไปบัตรอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้ลดละกิเลสเลยแล้วก็ไม่รู้อะไรเพิ่มขึ้นเลยอันนั้นได้ชื่อ ชื่อปฏิบัติแต่ไม่ใช่ปฏิบัติจริงนะถ้าปฏิบัติจริงต้องลดละกิเลสได้แล้วคุณธรรมก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็ต้องเพิ่มพูนนะ ภาพเหล่านี้ก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> พระเราเนี่ยโอ้โหอุดมพูน สมบูรณ์พูนสุขมากเลยพระเราเนี่ยนะ เสียดายมากเลยอะเวลาก็มีเยอะ แต่ว่าเอาไปทำกิจกรรมอะไรกันไม่รู้ เนอะน่าเสียดายมากๆเลยแล้วพอได้ดีมีสุข <laughs> นี่ดูไอ้นี่เขาไปเลือกเอาอะไรอยู่เนี่ยอาจารย์อาจารย์เห็นไหมเนี่ย ไปเลือกเอาอะไรนี่ไหม
ไอ้นี่มันเสื้อชั้นในอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไปเลือกยกทรง พระ
คงคงจะเป็นสายนี่นะครับ สายคู่นี้เปล่า
นะพวกตุ๊ดแต๋ว
สายคู่นี่
อันนี้น่าเสียดายเนาะ มาเป็นแหล่งมั่วสุมอะไรต่างๆนะ
ระที่จะต้องไปทำธุระหรือในพรรษาหรือเดือนหน้าหรือเดือนข้างหน้าถ้าชอบอีกแต่ตอนนี้เขาเอาอันนี้ให้มันผ่านพ้นรอดไปก่อนนะ
เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
เออออเดิร์ฟ
เนี่ยไอ้ช่วง
เดี๋ยวทดลองบุญ
โปรโมทโปรโมทโปรโมท
เอ่อช่วงที่ อ่าเพราะเพราะอ่าบางครั้งที่เราไปเรียนกันในหลายที่ อ่ามีหลายคนก็มาบ่นโอ้เรียนกับอาจารย์สันติไปกับอาจารย์สันติแล้วโอ้ยหนักเหลือเกิน อ่าก็มีตอนตอนที่เรียนมันเพลินพอตอนตอนขากลับอ่ะนี่สามวันยังไม่หายเหนื่อยเลยก็มีเพราะงั้นมันก็อยู่ที่ว่าความความตอนนี้มันมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงมันก็สบาย อ่าสบายเพลิดเพลินแต่พอตอน
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กราบนมัสการพระเถรานุเถระครับขอโอกาสกล่าวธรรมวินัยครับ สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน
กราบนมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เรามาทำกรรมร่วมกันนะเนี่ย เป็นกรรมสัมพันธ์ ตั้งแต่เช้าสองชั่วโมงนะ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายเที่ยงครึ่งถึงสองโมงครึ่ง ตอนนี้ก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะ คราวหน้าเที่ยงคืน <laughs> อาจจะโต้รุ่งเคยเปล่าฟังธรรมโต้รุ่งอ่ะโยม ไม่เคยนะ
เคยเคยแต่สวดมนต์ข้ามคืน
อ๋อ
ข้ามคืนคือข้ามแค่ตีหนึ่ง
ถ้าถ้าอยากจะทดลองติดต่อพระอาจารย์วรพจน์ไว้นะฟังธรรมะโต้รุ่ง อืมมีปฏิบัติธรรมะแทรกด้วย
กลางวันต้องนอนด้วย
ก <laughs> ลางวันต้องนอนแล้วนะ มาดูเรื่องของกรรมต่อนะให้รู้ว่าที่เรามาเจอเจอกันได้เนี่ยเพราะต้องเคยทำกรรมร่วมกันมา ถ้าไม่ได้ทำกรรมร่วมกันมาจะไม่ได้มาเจอเจอกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันทำกรรมที่เป็นกุศลกรรมอีกอย่างเงี้ยน่าเจอ แต่ถ้าเกิดจะมาทำอกุศลด้วยกันก็ขอให้อย่าเจอกันอีกเลยนะ ถ้าจะทำกรรมอกุศลกรรมร่วมกันนะไม่ต้องมาเจอ แต่ถ้าจะทำกุศลกรรมก็ขอให้เจอไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นกรรม ก็คือออกจากวัฏฏะได้ สำหรับอกุศลกรรมก็จะมีกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามอย่างนี้นะแล้วก็แต่ละข้อแต่ละข้อเขาจะมีทวารของเขาแล้วก็มีองค์ของเขาซึ่งเดี๋ยวเรียนรายละเอียดอีกทีหนึ่งถ้าอาจารย์ประโมทกับอาจารย์วรพจน์ก็จะ ยังรายละเอียดในหนังสือนะจบหรือเปล่าไม่รู้ว่าเจ็ดวันนะ
ก็พยายามเท่าที่ได้ไม่ได้ต่อ ในพรรษาอีกต่ออีกเจ็ด
คราวนี้ทางฝ่ายอกุศลกรรมเนี่ยมันมีองค์น้อยมากเลยสององค์ท่านเองอะล่วงง่ายมากเลยนะ ก็คือถ้าเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นด้วยทุจริตเมื่อไหร่ล่วงอกุศลกรรมบทเลยนะ ไปเจอของดีๆของสวยๆอยากได้มากต้องหาวิธีการเอามาให้ได้ด้วยทุจริต ถ้าด้วยสุจริตไม่เป็นไรถ้าด้วยทุจริตนี่ล่วงศีลเลยล่วงกรรมบทเลยนะ ทางกายทางวาจาหรือทางใจ ไม่ออกมาทางกายวาจาก็ล่วงกรรมบทได้ด้วยนะ พยาบาทก็เหมือนกันเมื่อไหร่ที่มีจิตคิดพยาบาทแล้วปรารถนาให้คนอื่นชิบหาย ปรารถนาให้คนอื่นล้มตายขอให้เขาพังพินาศขอให้เขาล่มจม อันนี้ล่วงกรรมบทแล้ว นะยังไม่ต้องด่าไปเลยนะแค่คิดในใจก็ล่วงกรรมบทแล้วล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางใจเฉยๆอ่ะ ถ้ามีบุคคลที่เราเกลียดแล้วเราขอให้เขาชิบหายอันนั้นล่วงกรรมบทแล้ว แล้วถ้าด่าออกมาก็เป็นพยาบาททางวาจาด้วย ถ้าเกิดไปทำร้ายเขาก็เรียกว่าเป็นพยาบาททางกายนะโยมแม้ว่าเขาไม่ตายนะแต่เป็นพยาบาทล่วงกรรมบทตกนรกได้เลยนะ แตกต่างจาก ปาณาติบาต ถ้าปาณาติบาตเนี่ยตั้งใจจะไปฆ่าเขาแล้วฆ่าไม่ตาย ไม่ล่วงกรรมบท ไม่ต้องตกนรกแต่ว่าให้ผลในวัติการ พิการโดนทำร้ายอะไรได้ ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนรู้ไหม อันเนี้ย ฆ่าเขาแล้วไม่ตาย ไม่ล่วงกรรมบทไม่ตกนรก ให้ผลในประวัติการแต่อันนี้ยังไม่ทันฆ่าเลยนะแต่ขอให้เขาชิบหาย ล่วงกรรมบทแล้วทางใจแม้ไม่ได้ไปฆ่านะโยม ต่างกันยังไงรู้ไหม ต่างที่เจตนานะเจตนา คือถ้าเป็นปาณาติบาตเจตนาเป็นหัวหน้า โทสะ เจตสิกเป็นบริวาร แต่ถ้าพยาบาทนี่โทสะเป็นหัวหน้า เจตนาเป็นบริวาร นั้นมีโทษมากกว่าเห็นไหมเนี่ย เพราะโทสะมันมีกำลังมาก
ปานาปาณาติบาตเป็นอะไรเป็นหัวหน้านะครับ
เจตนาเป็นหัวหน้าเป็นประธานนะโทสะเป็นบริวารแต่ถ้าพยาบาท
เจตนาเป็นหัวหน้าครับ ครับ โทสะ
โทสะเป็นประธานเจตนาเป็นบริวาร
เป็นบริวารเปลี่ยนกัน
ไอ้อทินนาทานก็เหมือนกันอทินนาทานนี่เจตนาเป็นประธานตั้งใจจะลักทรัพย์
ครับ
โลภะเป็นบริวารแต่ถ้าเป็นอภิชานี่โลภะเป็นประธานเลย
ครับ
เจตนาเป็นบริวาร เพราะฉะนั้น องค์ธรรมเจ็ดข้อนี้องค์ธรรมเจ็ดข้อนี้นะกายกรรมสามวจีกรรมสี่นี้องค์ธรรมเขาคือเจตนาหมดเลย
ครับ
เจตนาที่เกิดกับอกุศลจิตโลภะแปดดวงโทสะสองดวงนะถ้าเป็นปาณาติบาตนี่โทสะสองดวงสำเร็จนะสำเร็จด้วยโทสะสองดวง ถ้าเป็นอทินนาทานโลภะก็ได้โทสะก็ได้ อยากจะรักของเขาทำให้เสียหายด้วยความโกรธก็ได้นะสำเร็จถ้าเป็นการมีสุวิชาจารโลภะอย่างเดียว ถ้าเป็นมุสาวาทโลภะก็ได้โทสะก็ได้นะเจตนาที่เกิดกับโลภะมูลจิตโทสะมูลจิตก็ได้ปิสุนาวาทนี่ต้องโทสะเท่านั้น นะส่อเสียดให้เขาแตกออกขอโทษส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกันด้วยโทสะแล้วก็อยากจะให้อีกคนหนึ่งมารักเราด้วยโลภะก็ส่อเสียดได้หมดเลยนะ
ได้สองอย่าง
ได้สองอย่างเลยโลภะโทสะปุสวาจานี่โทสะเท่านั้น เจตนาที่เกิดกับโทสะมูลจิตสองดวงเท่านั้นนะสำเร็จนะ แล้วสัมผัสปราปะนี่ก็โลภะเท่านั้น พูดเพ้อเจ้อด้วยโลภะอยากให้คนอื่นเสียหายแต่ถ้าเป็นมโนกรรมสามนี่อภิชานี่คือตัวโลภะเจตสิก ตัวโลภะเจตสิกแต่เจ็ดข้อแรกนี่คือตัวเจตนาเจตสิกนะ เป็นตัวกรรม แต่ว่าโลภะโทสะเป็นบริวาร แต่ว่าไอ้เจ้าอภิชานี่ตัวโลภะเป็นประธานแล้ว เป็นกรรมและอกุศลกรรม เป็นเจตนาไอ้เป็น โลภะ พยาบาทนี่เป็นโทสะ
โทสะ
มิจฉาทิฏฐินี่คือทิฏฐิเจตสิก
โม
เพราะฉะนั้นมันเป็นอกุศลเจตสิกสามอย่างเลย
โมหะ
แต่ว่าไอ้เจ็ดอย่างแรกเป็นเจตนาเจตสิก นี่เขาเรียกว่าองค์ธรรมนะโยมองค์ธรรม นะ องค์ธรรมของสภาวะ ถ้าพูดถึงปาณาติบาตเมื่อไหร่ก็คือ อกุศลเจตนา ในการที่จะทำการฆ่าสัตว์ ถ้าพูดถึงผรุสวาจาเมื่อไหร่พูดหยาบก็คือเจตนา ในการที่จะกล่าวคำหยาบ แต่ถ้าเป็นอภิชาเป็นโลภะเจตสิกพยาบาทเป็นโทสะเจตสิกมิจฉาทิฏฐิก็คือทิฏฐิเจตสิกเพราะนั้นเราต้องมาเรียน นี่พวกนี้อยู่ในตัวเราทั้งนั้นเลยนะ ต้องมาเรียนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นกุศลกรรมบท กุศลกรรมบทกายกรรมสามก็คือเว้น ปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตั้งใจฉันจะไม่ฆ่าสัตว์เด็ดขาด ถ้าพระอาจารย์ท่านบอกนะเอ้าปาณาติปาตาเวรมณีเราก็กล่าววาจาตามนะ อันนี้เป็นวจีทวาร แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ถามว่าเอาจะรับศีลไหมปาณาติปาตาเวรมณีรับไหม อันนี้เป็นกายทวาร แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าเอาปาณาติปาตาเวรมณีนะเราก็นึกในนึกนึกนึกในใจ รับในใจ เป็นมโนทวาร ได้สามทวารเลยนะตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์สามทวารตั้งใจงดเว้นจากการลักทรัพย์สามทวารตั้งใจงดเว้นจากการพูดปดนี่คือกายกรรมสามทวารหมดเลย ตั้งใจงดเว้นจากการพูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อก็สามทวารเป็นวจีกรรม แล้วก็อันนี้เป็นเจตนานะโยมเจ็ดข้อแรกเป็นเจตนาเหมือนกัน ตั้งใจงดเว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ ได้สามทวาร ส่วนมโนกรรมบทนี้ก็สามทวารเหมือนกันแต่ว่าอนัพิชา เป็นตัวอโลภะเจตสิกนี่อโลภะดวงนี้
พระอาจารย์
อโลภะตรงกันข้ามกับโลภะอภิชา
แปลแปลภาษาไทยให้นิดนึงสิคะ
อนัพิชาความไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น ก็คือสามารถที่จะบริจาคได้ ขณะที่เราให้ทานขณะนั้นอโลภะมีกำลังนะโยม สามารถสละได้ไม่ตระหนี่แต่ถ้าโลภะคือไม่ได้ฉันไม่ให้
โลภะก็คือไม่มีความโลภ
ไม่โลภ
ไม่โลภ
อโลภะคือไม่โลภ
ไม่โลภ
ไม่โลภแต่ว่าสละได้ด้วยนะเพราะบางคนไม่โลภแต่ว่าของฉันไม่ให้ใคร นะไม่อยากได้ของใครนะแต่ฉันก็ไม่ให้ <laughs> เพราะนั้นอาโลภานิธินั่นหมายถึงว่าต้องสละได้ด้วย สละได้ด้วยนะหรือว่าถ้าเกิดสละมากกว่านั้นก็คือเห็นร่างกายนี้ว่ามันไม่สวยไม่งามเลย อันนี้คืออโลภาที่มีกำลังมากที่จะทำให้ได้ฌานเลยนะโยม สามารถพิจารณาผมว่าผมนั้นไม่สวยไม่งามนะมันมีแต่ความเหม็นนะไอ้ที่หอมนี่คือแฟซ่านะโยมชมพูนะแชมพูแต่ตัวจริงอ่ะมันเหม็น นะผิวหนังเอยเนื้อเอ็นกระดูกยิ่งข้างในเนี่ยนะโอ้โหถ้าเกิดแหวะเอาข้างในมาไว้ข้างนอกนะโยมนะจะกล้าจับต้องกันไหม ตับไตไส้พุงไส้ใหญ่ไส้น้อยเอาหัวใจมาโชว์กันเนี่ย จะรักกันไหมโยม ไม่หรอกเพราะว่ามันของน่าเกลียดทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้นะจะทำให้เราไม่ไปผูกพันยึดมั่นในร่างกายมาก ทั้งตัวเราทั้งคนอื่นนะเอามันมาใช้ประโยชน์เท่านั้นเองอะใช้ทำบุญใช้ทำกุศลนะ งั้นอนัพพิชาไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นคือไม่โลภแล้วก็สามารถสละได้ด้วยนะสละอารมณ์สวยๆงามๆได้วัตถุข้าวของสละได้พวกนี้เป็นอนัพพิชา อพยาบาทก็คือไม่โกรธ ไม่ผูกโกรธใครเลยแล้วก็ยังมีเมตตาให้คนอื่นด้วยนะ มีความปรารถนาดีขอให้คนที่เขาด่าเราเนี่ยนะเขาเป็นสุขเป็นสุขเถอะนะขอให้เขาอย่าได้ตกนรกเลยปรารถนาดีแต่เขาจะไปตกนรกมันก็เรื่องของเขานะเป็นกรรมของเขาแต่เราปรารถนาดีเราอยากให้เขามีความสุขเราก็จะได้มีความสุขไงถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาตกนรกนี่เราเครียดไหม
เครียด
เครียดนะ
กลัวเขาไม่ตก
กลัวไม่ตก แต่เราอาจจะตกเอง นะถ้าเราแช่งใครเราก็จะได้อย่างนั้นนะเนี่ยอีแก่อีแก่แม้เกิดมาห้าขวบแก่เลย <laughs> นั้นอพยาบาทก็คือเมตตาไม่โกรธแล้วก็อภัยคนอื่นได้ง่ายๆด้วยนะ สัมมาทิฏฐิก็คือมีความเห็นถูกต้องอ้าวทดสอบเลยอาจารย์ถาวรีสัมมาทิฏฐิมีกี่อย่าง
อ่า
กี่อย่างเอ่ย จำได้เปล่า
ห้าอย่าง
ฮะ
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
ห้าหรือหก
หรือหกอย่าง
ห้าก็ได้หกก็ได้
น่าจะห้านะเอาไหนลองบอกมาสักอันดิ
ลูกศิษย์ตอบเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโยนกลอง โยนกลองอะไรบ้าง
กรรมะ
มสตาสมาธิฏฐิ
กัมมะสัมมาทิฏฐิกัมมสกตาสัมมาทิฏฐิ
เออ
มีปัญญาในการรู้ว่ากรรมมีจริงผลของกรรมมีจริง
อ่า
แล้วก็ฌานสัมมาทิฏฐิความรู้เรื่องของฌานวิธีการปฏิบัติวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิไอ้สามแล้ว
วิปัสสนา มรรคสมา
มรรคสัมมาทิฏฐิ ผลละสัมมาทิฏฐิปัจเจเวคขณะสัมมาทิฏฐิจำไม่ยากหรอกโยม
หก
นะต้องให้ความสำคัญหกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีนะสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องของกรรมเป็นพื้นฐานเลยแต่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ต้องเข้าใจให้ได้ถ้าเราไม่เข้าใจวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิเราบรรลุมรรคผลไม่ได้หรอก เราเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ปิดอบายภูมิไม่ได้ แม้โยมจะไม่อยากเกิดในอบายภูมิไม่อยากเกิดเป็นคนจน แต่ในเมื่อปิดอบายภูมิไม่ได้นะ เวียนว่ายตายเกิดไปโยมชอบทำบุญอนาคตไปเกิดเป็น
คนรวย
ราชินี
ราชินี
เป็นราชินีนี่โยมว่ากิเลสจะน้อยหรือจะมาก
มาก
สั่งประหารชีวิตเลยอ้อนผัวพระราชาประหารมัน โยมจะไปตกนรกไหม ตกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโยมจะทำบุญยังไงก็แล้วแต่ไปเกิดในสวรรค์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ดีมีสุขต้องลืมตัว เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน ฉะนั้นสักกายทิฏฐินี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้ตกนรก ถ้าไม่หมดสักกายทิฏฐิถึงจะทำบุญยังไงไปเกิดในพรหมโลกตายแล้วมันกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ยังหลงลืมตัวเองอีกยึดมั่นถือมั่นอีก เพราะฉะนั้นทางที่สุดก็คือปิดอบายภูมิให้ได้โดยการละสักกายทิฏฐิก่อน
ต้องเป็นพระ
แล้วการที่จะละสักกายทิฏฐิได้ต้องเจริญวิปัสสนา
โสดาบัน โสดาบัน
ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาละสักกายทิฏฐิไม่ได้
อย่างน้อยก็ได้พระโสดาบันก่อน
ใช่ ต้องเป็นพระโสดาบันแต่ว่าก่อนที่เป็นพระโสดาบันคือต้องวิปัสสนาญาณขั้นต้นก่อน นามรูปะปริเฉทญาณเพราะฉะนั้นตอนนี้โยมต้องมองให้ทะลุ ก็คือให้ถอนจากบัญญัติให้ได้ มองให้ทะลุบัญญัติไอ้ที่เห็นเป็นคนเป็นรูปร่างเป็นสันฐานต้องมองให้เห็นเป็นดินน้ำไฟลมเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวสีกลิ่นรสโอชา โลภะโทสะโมหะเมตตา อะโลภะความไม่โลภความไม่โกรธไม่ใช่คน สมมุติกันว่าเป็นคน งั้นเราต้องถอนให้ได้ถ้าเราถอนได้อย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์ได้วิปัสสนาญาณที่หนึ่ง ถ้าได้วิปัสสนาที่หนึ่งแล้ววิปัสสนาญาณต่อไปก็มีสิทธิ์แน่นอนแต่ถ้าวิปัสสนาที่หนึ่งยังอ่านไม่ออกนะ มันไปพิจารณาไตรลักษณ์อะไรก็เป็นตัวตนทั้งนั้นแหละ มันต้องเริ่มจากการถอนอัตตาก่อน ก็คือมองชีวิตให้ออกว่าเป็นเพียงนามรูปแล้วนามรูปไม่ได้มีนามอย่างเดียวไม่ได้มีรูปอย่างเดียวมีนามต่างๆมีรูปต่างๆเราต้องกระจาย พอกระจายได้เรียบร้อยเราก็จะรู้ว่าทั้งหมดน่ะก็คือนามทั้งหมดก็คือรูปตอนนี้มันก็จะเริ่มวิปัสสนาญาณที่สองที่สามไปได้แล้วนะ ตกลง <coughs> ถ้าเป็น
เห็นรูปนามอาจารย์ขออภัยเห็นรูปนามแสดงว่าต้องเห็นจิตเป็นเป็นจิตเป็นเจตสิกถึงละเอียดถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
คือรู้ลักษณะครับรู้ลักษณะหมายถึงว่าสามารถที่จะถอนออกได้ว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นพระเป็นโยมเป็นอะไรเนี่ยแท้ที่จริงก็คือนามขันธ์กับรูปขันธ์ แล้วรูปอะไรบ้างเนี่ยเราต้องกระจายมาก่อนไง ต้องกระจายมาไงต้องท่านชัดเจนนะ พอชำนาญแล้วพอสติเกิดก็น้อมไปที่รู้อ๋อเป็นรูป เป็นนามเพราะรูปมันแตกดับเสื่อมสลายไง รูปอะไรบ้างถ้ามีใครถามเราก็แจ้งได้ แต่ถ้าไม่มีใครถามเราคิดมาชำนาญเนี่ยว่าปรมัตถธรรม แต่เราไม่ได้บอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะ แต่เราอ่านออกอะแต่ถ้ามีใครถามเราก็บอกว่ามีตัวอะไรบ้างมีกี่ตัว แต่เวลาที่เราอ่านเราไม่ได้มาคิดถึงตัวนะโยมใช่ไหมเพราะเราคิดมาจนกระทั่งชำนาญแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการไถ่ถอนสักกายทิฏฐินะ ซึ่งเป็นกิเลสตัวแรกที่จะต้องไถ่ถอนก่อนเลยไม่อย่างนั้นไม่มีทางที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้เลยนะ ตัวสักกายทิฏฐิเนี่ยเป็นตัวที่เหนียวแน่นที่สุดเลย แม้กระทั่งพระฤาษีได้ฌานสมาบัติ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้เพราะว่าสักกายทิฏฐิไม่ได้หลุดเลยนะได้ฌานสมาบัติได้รูปฌานอรูปฌานไปเกิด ผมขั้นสูงสุดเลย เนวสัญญานาสัญญายตนะเหมือนกับใคร อุทกดาบส
อืมนาราระดับ
อาราบทได้นี่อากินจัญญายตนะ อุทกดาบสนี่ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะพระพุทธเจ้าตรัสเจ็ดวันตายใช่ไหม
สูงสุดนะ
อาราบทนี่ตายไปแล้วเจ็ดวันก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้ อุทกดาบสตายไปเมื่อวานนี้เองพระเจ้าตรัสรู้วันนี้แต่ว่าอุทกดาบสตายเมื่อวานนี้ พระเจ้าตรัสรู้เสร็จเอ๊ะเราจะไปโปรดใครก่อนดีนะพอคิดถึงอาราบทอ้าว รู้ตายเทวดาก็มาบอกด้วยตายไปแล้วเจ็ดวันก่อน จะไปโปรดอุทกดาบสอ้าวเทวดามาบอกพระเจ้าก็รู้ด้วยสัพพัญญุตญาณด้วยว่าตายไปเมื่อวานนี้เองพระเจ้าตรัสบอกว่าถึงความชิบหายใหญ่เลยอะ เสียหายใหญ่เลยมหาวินาศะ ถ้าแปลภาษาไทยก็คือ ชิบหายแบบมโหฬาร เพราะว่าถ้าเขาได้ฟังธรรมะนิดเดียวเท่านั้นเองเขาจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์น่ะ แต่วันนี้รอไปอีก แปดหมื่นสี่พัน มหากัป กว่าที่เขาจะตายจากอรูปภพนะ พระพุทธ